ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาลทวพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาลทวพยากรณ์ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับทีมงานตาณฑวะพยากรณ์ในรายการคุยเรื่องดาวเล่าเรื่องดวง สำหรับผู้ที่ชอบดูดวงหรือผู้ที่สนใจโหราศาสตร์ เพื่อเป็นแนวทางในการตรวจดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นการดูดวงของตัวเอง หรือเช็คดวงชะตาให้กับคนรักคนใกล้ชิด และสิ่งสำคัญก็คือ เมื่อได้ศึกษาความรู้จากโหราจารย์แล้ว จะได้เข้าใจในลิขิตอันเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ เพื่อจะได้ใช้เป็นหลักในการดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุข วันนี้ทีมงานขอนำเสนอเรื่องการพยากรณ์จรด้วยโหราศาสตร์ไทย หรือการดูดวงจรนั่นเองค่ะ ศาสตร์การดูดวงจรนั้นมีเนื้อหาและองค์ประกอบค่อนข้างมาก ทีมงานจึงจัดทำขึ้นเป็นซีรีส์ แต่ละตอนจะมีเนื้อหาแบบรวบรัด เพื่อให้นักพยากรณ์สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างรวดเร็ว หากแฟนรายการต้องการดูเนื้อหาหรือรายละเอียด ความเป็นมาของศาสตร์ต่างๆเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปดูได้จากเว็บไซต์ ตันทวะ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือคลิปความรู้โหราศาสตร์อื่นๆ ใน channel ตาณฑวะพยากรณ์ของเราได้ค่ะ รายการตาลทวิตซีรีส์ ความรู้ดีๆเรื่องโหราศาสตร์ของทีมงานตาณฑวะ มีวัตถุประสงค์เพื่อแบ่งปันความรู้ที่ได้จากครูบาอาจารย์ อาจมีข้อผิดพลาดคลาดเคลื่อนในการนำเสนอ ทีมงานต้องกราบขออภัยต่อท่านผู้ชม และโหราจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้มาณที่นี้ แต่หากรายการของเราเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ทีมงานขอน้อมถวายบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้ แด่ครูบาอาจารย์และโหราจารย์ ที่กรุณาถ่ายทอดความรู้ไว้ ให้พวกเราได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนมาจนถึงปัจจุบันด้วยค่ะ ตอนที่สอง ดวงกำเนิดเป็นประธาน เนื้อหาการพยากรณ์จรด้วยโหราศาสตร์ไทยนี้ จะกล่าวถึงหลักการดูดวงของโหราจารย์เลี่ยมเพชรรัตน์ภาคสอง ซึ่งต่อมาจากภาคแรก ในภาคแรกจะเป็นหลักเก้าประการในการดูดวงเดิม หรือการดูดวงกำเนิด ส่วนภาคที่สองนี้จะเป็นการดูดวงจร หรือดูความเป็นไปของบุคคล เมื่อได้เติบโตขึ้นตามอายุไข หรือเรียกว่าการพยากรณ์จรทีมงานขออ้างอิงความรู้มาจากหนังสือ เคล็ดลับโหราศาสตร์และกาลจักร ประพันธ์โดยเลี่ยมเพชรรัตน์ เป็นหนังสือที่ระลึกในงานศพ พิมพ์เผยแพร่โดยนายยงหุนตระกูล พิมพ์แจกในงานชาปนกิจศพนางเนยเกาสิทธิ์ผู้มารดาภริยา ณ เมรุวัดจักรวรรดิราชาวาส เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยแปดสิบเอ็ด ในการดูดวงจรสิ่งที่นักพยากรณ์ต้องยึดเป็นหลักสำคัญคือ ขอบเขตของดวงชะตา ซึ่งถูกลิขิตไว้ด้วยดวงเดิม โหราจารย์จึงได้กล่าวถึงสิ่งนี้เป็นหลักแรก ว่าต้องใช้ดวงกำเนิดเป็นประธานในการพิจารณาดวงจรถึงแม้ดวงจรจะมาดีได้รูปลักษณะพิเศษ เช่นตรีโกณจตุสไดหรือจตุโกณ จันตรีหรือเสี้ยวจันทร์ หรือมาเป็นดอกพิกุล นักพยากรณ์ก็ต้องมาตรวจดูดวงกำเนิดเสียก่อน ว่ามีรูปลักษณะพิเศษหรือไม่ หากไม่มีซะแล้วก็ไม่อาจทำนายว่าเขาจะมีกิจการเป็นของตนเองแบบตรีโกณ จะมีความมั่นคงไม่โยกคลอนแบบจตุสไดหรือมีความสูงส่งแบบเสี้ยวจันทร์ดอกพิกุล ทำนายเช่นนี้ยังไม่ได้ และในกรณีที่ดวงกำเนิดเดิมเขามีดาวศุภเคราะห์ใหญ่ หรือดาวพฤหัสบดีคุ้มครองอยู่ เมื่อมีดาวจรมาทำให้เสียหาย แต่ในความเป็นจริงแล้วชีวิตของเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนัก เพราะชะตาของบุคคลนั้นเป็นคนดวงแข็ง นักพยากรณ์จึงจำเป็นต้องดูดวงกำเนิดเดิมให้เข้าใจถ่องแท้เป็นประการแรก และยึดไว้เป็นประธานในการพยากรณ์ดวงจรต่อไป เพื่อให้เนื้อหาของซีรีส์การดูดวงจรมีความครบถ้วนตามที่โหราจารย์ได้มอบเคล็ดลับไว้ ในตอนนี้ทีมงานจะขอกล่าวถึงหลักเก้าประการ ในการพิจารณาดวงชะตาของท่านอาจารย์โหรแชล่มเลี่ยมเพชรรัตน์กล่าวไว้ดังนี้ หลักเก้าประการประกอบด้วย หนึ่ง ตำแหน่งของดาว สอง ธาตุของดาว สาม กำลังของดาว สี่ ธาตุของราศี ห้า ดาวคู่มิตรคู่ศัตรู หก ลัคนาราศีกับดวงดาว เจ็ด วันเกิดกับดวงดาว แปด ตำนานของดวงดาว และ เก้า รูปลักษณะและการวินิจฉัยดวงดาว หลักที่หนึ่งของการพิจารณาดวงชะตาคือตำแหน่งและทำเนียบของดวงดาว ซึ่งกำหนดไว้ตามตำราโบราณ นักพยากรณ์ควรจดจำคุณสมบัติของแต่ละทำเนียบให้ได้แม่นยำ ส่วนตำแหน่งต่างๆนั้น หากจดจำได้ก็จะดีเยี่ยม นักพยากรณ์หลายท่านที่จำไม่ได้ก็อย่าเพิ่งไปท้อแท้ เราก็ทำเป็นคู่มือติดตัวไว้ เซตไว้เป็นวอลเปเปอร์ ไว้ที่หน้าจอเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อจะได้เปิดดูได้สะดวก พอเราใช้ไปบ่อยๆก็สามารถจดจำและทำได้คล่องขึ้นนะคะ ความหมายของตำแหน่งและทำเนียบที่น่าสนใจมีดังนี้ ตำแหน่งแรกคือตำแหน่งเกษตรหมายถึงเจ้าเรือนหรือเจ้าของบ้าน ตำแหน่งนี้แสดงถึงหลักฐานความมั่นคงถาวร แต่มีความเนิบช้าไม่โลดโผน ใช้ทายเรื่องคู่ครองก็ได้ ถ้ามีดาวเกษตรก็ทายว่ามีคู่ครองอย่างแน่นอน หากใช้ทายในเรื่องฐานะการเงินหรือทรัพย์สมบัติ มีเกษตรหนึ่งดวงก็ทายว่าหนึ่งล้าน สองดวงทายว่าสิบล้าน สามดวงก็ทายว่าร้อยล้านก็ยังไม่เคยผิดนะคะ ต่อมาคือดวงอุดหรือดวงมหาอุด หมายถึงสูงส่งหรือสูงยิ่ง ดาวมหาอุดจะแสดงถึงความโดดเด่น เรื่องที่บุคคลมีความสามารถ มีศักยภาพสูงส่งเหนือผู้อื่นมาตั้งแต่กำเนิด ใช้ทายในเรื่องจิตตานุภาพได้ หากมีหลายดวงจะเก่งในเรื่องญาณเรื่องสมาธิและการปฏิบัติธรรม ต่อมาคือทำเนียบมหาจักรหมายถึงมีอำนาจและน่าเกรงกลัว มหาจักรแสดงถึงอำนาจบารมี จะได้มีอำนาจเหนือผู้อื่น เป็นที่เกรงกลัวของผู้น้อย หรือแม้แต่ผู้ใหญ่ก็ยังต้องเกรงใจ แต่เป็นอำนาจที่ได้มาจากการต่อสู้ฝ่าฟันของเจ้าชะตานั้น ใช้ทายในเรื่องกิจการที่เจ้าชะตาถนัดก็ทำได้ หรือจะใช้ทายเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัยก็ได้เช่นกัน ดวงที่มีมหาจักรจะมีหลักฐานบ้านช่องเป็นของตนเองต่อมาคือทำเนียบราชาโชคหมายถึงความสำคัญและสุขสบายดั่งราชา นอกจากนี้ยังแสดงถึงความนิยม เป็นคนสำคัญเป็นที่รักที่จดจำของผู้คน เหมือนมีเสน่ห์มหานิยม มักจะได้รับมอบหมายในเรื่องสำคัญ มีความสุขสบายดังราชา มีคนใส่พานถวายให้ ไม่ต้องยากลำบากดิ้นรนขนขวายด้วยตัวเอง ดาวราชาโชคนี้ยังใช้ทำนายเรื่องบุตรก็ได้ทำเนียบต่อมาคือปกิณโชค หมายถึงโชคลาภแบบแปลกๆ ก็คือดาวราหูในสามราศีธาตุลม คือมิถุน ตุล กุม ผู้ที่มีดาวปกิณโชคมักจะมีโชคลาภบ่อยๆ บางทีก็เป็นลาภที่ได้มาแบบแปลกๆ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ ทำเนียบต่อมาคือทำเนียบประ หมายถึงเสื่อมหรือขาดตอน แสดงถึงความเสื่อม ความอ่อนแอ ความไม่ต่อเนื่อง และความไม่มั่นคงของเจ้าชะตา และตำแหน่งสุดท้ายนะคะ คือตำแหน่งนิจหมายถึง เลว น้อย ด้อยค่า ตำแหน่งนี้แสดงถึงความเลวทรามต่ำช้าวินาศ เป็นจุดอ่อนในดวงชะตาที่จะพาให้เจ้าชะตานั้นเลวลง หลักต่อมาคือธาตุของดวงดาว นักพยากรณ์ต้องจำธาตุของดาวให้ได้ เพื่อให้รู้ถึงคุณลักษณะของดาวทั้งสิบดวง โดยมีธาตุต่างๆดังนี้ ดาวอาทิตย์เป็นธาตุไฟกรด ดาวจันทร์เป็นธาตุดินอ่อน ดาวอังคารเป็นธาตุลมกรด ดาวพุธเป็นธาตุน้ำในแหล่งน้ำ ดาวพฤหัสบดีเป็นธาตุดินแข็ง ดาวศุกร์เป็นธาตุน้ำฝน ดาวเสาร์เป็นธาตุไฟสุมขอน ดาวราหูเป็นธาตุลมพายุ ดาวเกตเป็นวิญญาณธาตุ และดาวมฤตยูเป็นอากาศธาตุ ดาวธาตุไฟคือดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์ ดาวธาตุลมคือดาวอังคารกับราหู ทั้งธาตุไฟและธาตุลมนี้จัดเป็นดาวบาปพระเคราะห์ ส่วนดาวธาตุดินคือจันทร์กับพฤหัสบดี และดาวธาตุน้ำคือพุธกับศุกร์ ดินกับน้ำนี้จัดเป็นดาวศุภเคราะห์ ดาวบาปพระเคราะห์จะให้คุณให้โทษแบบรวดเร็วทันใจ ยิ่งเป็นธาตุเดียวกันจะเรียกว่าดาวคู่ธาตุ นอกจากให้คุณให้โทษรวดเร็วแล้ว ยังเป็นไปด้วยความรุนแรงแตกหักและพลิกผัน ส่วนดาวศุภเคราะห์จะให้คุณนุ่มนวล ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ค่อยให้โทษ แต่กลับช่วยลดทอนโทษนั้นให้เบาบางลง ดาวคู่ธาตุไฟหนึ่งเจ็ดจะให้คุณเป็นวิทยาการขั้นสูง การเรียนถึงขั้นสูงสุด การตัดสินใจแบบเฉียบขาด และการเป็นผู้บริหารระดับสูง ให้โทษเป็นความรุนแรง เช่นการใช้อาวุธร้ายแรงต่างๆ ดาวคู่ธาตุลมสามแปดให้คุณเป็นพลังอำนาจ มีอานุภาพเหนือผู้อื่น มีความคล่องตัว ทั้งในความคิด ปฏิภาณไหวพริบ และการลงมือปฏิบัติ และดีในเรื่องการทำมาหากิน ดาวคู่ธาตุลมให้โทษเป็นความต้องการสูง เอาแต่ใจตนเองเป็นใหญ่ อารมณ์รุนแรงหุนหันพลันแล่น ต่อมาดาวคู่ธาตุน้ำสี่หกให้คุณเป็นความเยือกเย็น เป็นที่นิยมรักใคร่ของคนส่วนใหญ่ ความลื่นไหล ความปรับตัวเปลี่ยนแปลงไปได้ตามสถานการณ์ คู่สุดท้ายคือคู่ธาตุดินสองห้าให้คุณเป็นความมั่นคงปึกแผ่นแน่นหนา ให้โทษเป็นการตำหนิแบบติเพื่อก่อ ถ้าจะได้ดีก็เป็นแบบต้นร้ายปลายดี คือต้องลำบากมาก่อนแล้วจึงจะมาสบายในภายหลัง ส่วนดาวเกตนั้นเป็นดาววิญญาณธาตุ คอยสนับสนุนคอยเร่ง ให้ดาวต่างๆที่เกตส่งผลถึง เกิดปฏิกิริยาที่รุนแรงและรวดเร็วมากขึ้น ถ้ากระทบดาวศุภเคราะห์ก็ยิ่งดี เพราะศุภเคราะห์เดิมนั้นเชื่องช้า แต่ถ้าไปกระทบดาวบาปพระเคราะห์ก็ต้องระวัง เพราะดาวเกตจะเร่งดาวบาปพระเคราะห์ให้เกิดความรุนแรงรวดเร็วมากขึ้นไปอีก จึงมักเกิดเป็นอาการฉุดรั้งไม่อยู่ห้ามไม่ฟังขึ้นมาได้ ส่วนดาวมฤตยูนั้นเป็นอากาศธาตุ คือความเวิ้งว้างว่างเปล่า ทำให้ดาวอื่นๆที่มากระทบ ส่งผลไปในทางอาเพศ คือแปลกประหลาดไปจากเดิม หลักต่อมาคือกำลังของดวงดาว ดาวแต่ละดวงมีกำลังไม่เท่ากัน ทีมงานได้เขียนแสดงไว้ตามรูปนะคะ หากเรานำกำลังของดวงดาวมาบวกกันได้ ยี่สิบเจ็ด คู่ใดก็ตามเรียกว่าคู่สมพล หรือคู่ฤกษ์ เพราะฤกษ์ทั้งหมดนั้นมี ยี่สิบเจ็ด ฤกษ์ ดาวคู่สมพลนี้เป็นดาวที่ให้กำลังกล้าแข็งไม่แพ้ดาวคู่ธาตุ จึงถือว่ามีความสำคัญ คู่สมพลนี้เป็นดาวคู่ผลประโยชน์พอมากระทบกันจะส่งผลให้มีผลประโยชน์ดีๆเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ดาวคู่สมพลมีสี่คู่ดังนี้ หนึ่งหก หรืออาทิตย์ศุกร์ ส่งผลเป็นความชื่นชอบ ชื่นชม มีผลประโยชน์ดีๆเกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ จะได้มีความรับผิดชอบมากขึ้น หรือได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่รับผิดชอบที่มีความสำคัญ คู่ต่อมาสองแปดคือจันทร์ราหู ส่งผลเป็นเสน่ห์อันน่าหลงไหล ไม่อาจหักห้ามใจ เป็นผลประโยชน์ลับๆ มีความลับหรือมีเรื่องที่ไม่เปิดเผย คู่ต่อมาคือ สามห้า คู่สมพลอังคารพฤหัสบดี เป็นการอ้อนการขอที่ผู้ขอจะได้สมตามความประสงค์ จะมีผลประโยชน์ดีๆร่วมกันกับผู้ใหญ่ หรือมีเรื่องที่ต้องใช้ปัญญาแบบฉลาดแกมโกง และคู่สุดท้ายคือ สี่เจ็ด เป็นคู่สมพลพุธกับเสาร์ เป็นคู่แห่งการเจรจาตกลงเรื่องผลประโยชน์ จะมีการใช้วาทศิลป์โน้มน้าวให้ยอมตาม สมประโยชน์กัน จึงไม่ต้องใช้กำลังบังคับ หลักต่อมาคือธาตุของราศีมีสี่ธาตุ คือไฟดินลมน้ำ แต่ละราศีจะมีธาตุประจำราศี ไล่เรียงไปได้ดังนี้ ราศีศูนย์คือราศีเมษเป็นธาตุไฟ ราศีหนึ่งคือราศีพฤษภเป็นธาตุดิน ราศีสามคือราศีมิถุนเป็นธาตุลม และราศีสี่คือราศีกรกฎเป็นธาตุน้ำ จากนั้นก็ไล่วนรอบใหม่เป็นไฟดินลมน้ำไปเช่นนี้ จนครบ สิบสอง ราศีดังรูป ดังนั้นราศีธาตุไฟจึงมีสามราศีคือเมษสิงห์ธนู ลักษณะประจำราศีคือมีความเชื่อมั่นและทะเยอทะยาน ส่วนราศีธาตุดินคือมังกรพฤษภกัน จะมีลักษณะสุขุมมั่นคงและเชื่องช้า ราศีธาตุลมคือมิถุนตุลกุม มีลักษณะผันผวนและรวดเร็ว ราศีธาตุน้ำคือกรกฎพิจิกมีน มีลักษณะเยือกเย็นและปรับตัวเก่ง บุคคลใดมีลัคนาอยู่ในราศีธาตุใด มักจะมีอุปนิสัยไปตามธาตุนั้น หรือดวงชะตาที่มีตรีโกณธาตุใด ก็จะมีกิจการที่มีลักษณะไปตามตรีโกณธาตุนั้นๆ เมื่อดาวคู่ธาตุอยู่ในราศีธาตุเดียวกัน เรียกว่าคู่อสีติร่วมธาตุ ยิ่งถ้ากลุ่มลัคนาไม่มีดาวอื่นขวาง ส่งผลให้ดวงชะตาสูงส่ง ตำราโบราณกล่าวว่า แม้เกิดพื้นธรรมดา ถ้ามีคู่อสีติร่วมธาตุ ก็ส่งให้ยศสูงถึงพระยาได้ หลักต่อมาคือดาวคู่มิตรคู่ศัตรู ดาวที่เป็นมิตรกันจะส่งเสริมกัน ส่วนดาวที่เป็นศัตรูกันก็จะบั่นทอนหักล้างกัน ในเรื่องนี้นักพยากรณ์จดจำกลอนโบราณไว้เพียงสองบทก็สามารถนำไปใช้ได้ บทแรกคือคาถาพระเคราะห์คู่มิตร กล่าวไว้ว่า อาทิตย์เป็นมิตรกับครู จันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ราหูกับเสาร์เป็นมิตรแก่กัน และอีกบทหนึ่งเป็นคาถาพระเคราะห์คู่ศัตรูกล่าวว่า อาทิตย์ผิดกับอังคาร พุธอันธพาลวิวาทราหู ศุกร์เสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู จันทร์กับครูเป็นอริแก่กัน หลักต่อมาคือลัคนาราศีกับดวงดาว คือหลักการพิจารณาดวงชะตา โดยให้เริ่มจากราศีที่มีลัคนาสถิตเป็นภพที่หนึ่ง เรียกว่าภพตนุ จากนั้นไล่เรียงไปในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา หรือเรียกว่านับไปข้างหน้าจนครบ สิบสอง ราศี โดยใช้คาถา สิบสอง ตัวคือ ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อริ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และวินาสะ โดยคาถาแต่ละตัวจะหมายถึงเรือนชะตา มีความหมายบ่งบอกถึงเรื่องหลักๆ สิบสอง เรื่องของชีวิตนั่นเองค่ะ ตนุหมายถึงตนเอง ตัวตนของเจ้าชะตา อัตตา บุคลิกลักษณะและอุปนิสัยใจคอ กดุมภะหมายถึงทรัพย์สินเงินทองหรือสิ่งที่ติดตัวมา สหัชชะหมายถึงมิตรสหายพี่น้องหรือคนในระดับเดียวกัน พันธุหมายถึงพงศ์พันธุ์ ญาติ มารดา หรือบ้านช่องที่อยู่อาศัย ปุตตะหมายถึงความยินดี ความหวัง เป้าหมาย บุตรและบริวาร อริหมายถึงศัตรูคู่อริ สิ่งที่ไม่ชอบ และอุปสรรคปัญหาต่างๆ ปัตตนิหมายถึงภรรยา คนรัก คู่ครอง คนสนิท คนรู้ใจ สิ่งที่คุ้นเคย หรือสิ่งที่ทำเป็นประจำ มรณะหมายถึงความตาย ความเสื่อมถอย โรคประจำตัว ความเจ็บป่วย หรือสิ่งที่เสื่อมทรามลง สุภะคือความรุ่งเรือง ความเจริญ ความเชื่อ ศรัทธา หรือผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ กัมมะหมายถึงการงาน สิ่งที่กระทำ หรือกรรมเวร ลาภะหมายถึงลาภผลที่ได้ ความสำเร็จ สิ่งที่ได้มาฟรีโดยไม่ต้องลงทุนลงแรง วินาศะหมายถึงความหายนะ พังทลาย และความเสียหายต่างๆ หลักต่อมาคือวันเกิดกับดวงดาว เรื่องนี้คือทักษะภูมิพยากรณ์ ในเรื่องนี้นักพยากรณ์ใช้วันกำเนิดเป็นหลักในการพิจารณาดวงชะตา วันกำเนิดก็คืออาทิตย์จันทร์อังคารไปจนถึงวันเสาร์ เกิดวันใดก็ให้ดาวนั้นเป็นบริวาร คาถาแปดตัวของทักษะภูมิพยากรณ์ให้เริ่มจากบริวารเป็นเริ่มต้น แล้วนับไปจนครบแปดตัวดังนี้ บริวาร อายุ เดช สี มูละ อุตสาหะ มนตรี และกาลกินี ส่วนการเรียงลำดับของดวงดาว ให้ดูตามแผนภูมิทักษะตามรูปนะคะ คือถ้าเริ่มจากหนึ่งก็จะได้ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด ห้า แปด หก คนเกิดวันใดก็มีดาวนั้นเป็นบริวาร ยกตัวอย่างเช่นคนเกิดวันอาทิตย์ ก็มีอาทิตย์เป็นบริวาร จันทร์เป็นอายุ อังคารเป็นเดช พุธเป็นสี เสาร์เป็นมูละ พฤหัสเป็นอุสาหะ ราหูเป็นมนตรี และศุกร์เป็นกาลกินี ถ้าบุคคลเกิดวันจันทร์ก็ให้นับเริ่มจากจันทร์เป็นบริวาร ไล่เรียงไปนั่นเองค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันพุธกลางคืน ให้เริ่มจากเลขแปด หรือให้ราหูเป็นบริวาร ศุกร์เป็นอายุ อาทิตย์เป็นเดช ไล่เรียงไปเช่นนี้ เมื่อเรานับทักษะได้แล้ว ดาวใดที่ตกเดชสีมนตรีคือดี ดาวที่ตกกาลกินีคือเสียหาย ดาวที่ตกอุสาหะอายุก็ไม่สู้ดี ส่วนดาวที่ตกบริวารและมูละให้ถือว่าเป็นกลางๆ เรื่องทักษะนี้จะใช้เสริมหรือช่วยในการพิจารณาดวงชะตา ยกตัวอย่างเช่น ดาวในดวงราศีจักรสถิตภพลาภะถือว่าดี แต่เมื่อนับทักษะแล้วไปตกกาลกินี ก็จะลดทอนความดีงามลงไปดังนี้เป็นต้น หลักต่อมาคือตำนานของดวงดาวหรือนิสัยดาว ความรู้เรื่องนี้มักเล่าขานกันเป็นตำนานเพื่อให้นักพยากรณ์จดจำนิสัยของดาว ความเป็นมิตรเป็นศัตรู เพื่อให้นำมาพยากรณ์ได้อย่างถูกต้อง ในเรื่องนี้มีกลอนโบราณที่นักพยากรณ์มักจดจำและนำไปใช้ นั่นคือ ยศศักดิ์ทายอาทิตย์ รูปร่างจริตทายจันทร์ กล้าแข็งขยันทายอังคาร เจรจาอ่อนหวานทายพุธ ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส กิเลสสมบัติทายศุกร์ โทษทุกข์ทายเสาร์ มัวเมาทายราหู อายุยืนอยู่ทายเกต ภัยอาเพศทายมฤตยู หลักต่อมาคือรูปลักษณะพิเศษและการวินิจฉัยดวงดาว ในเรื่องนี้จะพิจารณาดูรูปดาวในดวงชะตากำเนิด ว่ามีรูปงามตามที่กำหนดไว้ในตำราหรือไม่ รูปดาวลักษณะพิเศษคือ ตรีโกณ จตุโกณหรือจตุสได จันตรีหรือเสี้ยวจันทร์ และดอกพิกุล ดวงที่ได้รูปลักษณะพิเศษจะมีบุญวาสนาสูงส่งกว่าบุคคลทั่วไปดังนี้ ดวงที่ได้ตรีโกณจะมีกิจการเป็นของตนเอง ดวงที่ได้จตุโกณหรือจตุสไดจะมีความมั่นคงในชีวิต ดวงที่ได้จันตรีหรือเสี้ยวจันทร์จะมีคนห้อมล้อม ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้ได้ประสบความสำเร็จ ดวงที่ได้ดอกพิกุลจะมีความสามารถรอบด้าน ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างรวดเร็ว คือสำเร็จในวัยหนุ่มสาวหรือวัยกลางคน การดูดาวเด่นในดวงชะตา นักพยากรณ์สามารถใช้วิธีพิจารณาดาวเด่นในดวง คือดูได้จากเด่นโดยตำแหน่งของดวงดาว เด่นโดยธาตุของดาวหรือธาตุของราศี เด่นโดยกำลังของดาวหรือดาวคู่สมพล เด่นโดยดาวคู่อุปถัมภ์ เด่นโดยเรือนชะตา เด่นโดยทักษา เด่นโดยเกณฑ์ หรือเด่นโดยรูปลักษณะของดวงดาว เรื่องสุดท้ายของการพิจารณาพื้นดวงกำเนิดคือการวินิจฉัยดวงดาว นักพยากรณ์ควรอ่านดาวทั้งหมดในดวงกำเนิด ว่าสิ่งใดดีสิ่งใดด้อย ผสานเข้ากับอุปนิสัยและตัวตนของเจ้าชะตา เพื่อให้นักพยากรณ์สามารถแนะนำบุคคลที่มาตรวจดวงชะตานั้น ว่าภาพรวมของลิขิตของเขานั้นเป็นเช่นไร เพื่อจะได้นำโหราศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ อย่างเข้าใจและมีความสุขตามสมควรแก่ดวงชะตาค่ะ ทีมงานตาณฑวะขอจบเนื้อหาเรื่องหลักการดูดวงจรตอนที่สอง ดวงกำเนิดเป็นประธาน ซึ่งกล่าวถึงหลักการพิจารณาดวงเดิมแบบรวบรัดไว้เพียงเท่านี้ ในตอนต่อไปทีมงานจะกล่าวถึงหลักการพยากรณ์จร ด้วยการใช้ลัคนาจร โปรดติดตามผลงานของเราในตอนต่อไปด้วยนะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจ อยากจะฟังเนื้อหาเรื่องหลักการดูดวงเดิมโดยละเอียด สามารถดูเพิ่มเติมได้จากคลิป คุยเรื่องดาวเล่าเรื่องดวงตอนที่ สิบเก้า ได้นะคะ สุดท้ายนี้ทีมงานตาณฑวะพยากรณ์ขอกราบด้วยสำนึกในพระคุณของครูบาอาจารย์และโหราจารย์ทุกท่าน ผู้ได้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาเล่าเรียน มาจนตราบเท่าทุกวันนี้ ทีมงานขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผลงานของเรา หวังว่าความรู้นี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ